มี เอฟ ซี ช่อง IT around U นะครับ ถามอาจารย์มาว่าอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยสาธิตนะครับการทำโลโก้ร้านกาแฟหน่อยได้ไหมนะครับ ผมกำลังอยากจะทำแต่ผมออกแบบรูปโลโก้ไม่เป็นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะอาจารย์จะให้ เอ ไอ นะครับช่วยออกแบบโลโก้ร้านกาแฟให้กับเรานะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการเอาไปทำงานจริงนะครับนะ ในวันนี้จะใช้ตัว Gemini ของ Google ครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ และขอบคุณสมาชิกผู้ชมนะครับที่ได้สมัครสมาชิกช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะทำให้ช่องสามารถเติบโตและมีองค์ความรู้ดีๆ ให้พวกเราตลอดเวลานะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับอ่ะโอเคครับ มาดูกันนะ ก่อนเริ่มต้นเลยนะครับ เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยก่อนอ่าโอเคไหมอ่าสังเกตนะว่าเมื่อเราเข้าเว็บไซต์ google dot com แล้วขวามือเราเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ถ้าใช่แล้วลุยเลยครับอ่าเราพิมพ์ว่า gemini dot google dot com นะครับ อันนี้ใช้ฟรีนะครับ เป็น เอ ไอ ของ Google นะครับอ่าต้องบอกก่อนว่า Gemini เนี่ยมันเป็น เอ ไอ นะครับ มันจะมี สอง เวอร์ชันนะ ถ้าเราใช้งานฟรีก็จะเป็นตัว Gemini ธรรมดานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ Google เปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ สอง เดือนนะ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะมีปุ่มบอกว่าทดลองใช้ Google Gemini Advanced นะครับ เรามีสิทธิ์ใช้งานได้ สอง เดือนฟรีนะครับ โดยที่ไม่จ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองจากของฟรีเลยแล้วกันนะ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าของฟรีมันก็สร้างได้นะครับ เมื่อเราเปิดหน้าตัว Gemini แล้วนะครับ Google ก็พร้อมที่จะรับคำสั่งจากเราจากพร้อมตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยครับ เรามาดูก่อนนะ เราจะต้องสั่งพร้อมเข้าไป แล้วก็พร้อมในการสร้างรูปภาพนะครับ มันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้เราเปิด Google Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าแปล ถูกไหมครับ พิมพ์ว่าแปลนะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ครับ เป็น Google Translate ครับ เราพิมพ์อย่างนี้นะครับว่าสร้างโลโก้ร้านกาแฟ อ่า เราบอกเขาเลยนะ เป็นภาพลายเส้นนะครับ เป็นภาพลายเส้นนะ เพราะว่ารูปที่เป็นโลโก้ส่วนมากที่เราเห็นสวยๆเนี่ย มันก็มาจากการเป็นภาพวาดลายเส้นถูกไหมครับ มีอะไรบ้าง เราอยากให้มีเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับ อ่า เราพยายามบอก detail ไปให้เยอะๆ มีถ้วยกาแฟไหมอ่า แล้วก็เผอิญนะครับ ร้านกาแฟเราอยากตั้งชื่อประมาณว่าเอราวัณนะครับ เออ โทษทีครับ อายาลา นะครับ อายาลานะ จะต้อง อายาลาก็คือเป็นคำโบราณของไทยนะครับ ก็แปลว่าช้างนั่นแหละนะ มีคำว่าอายาลาด้วยนะครับ เราก็บอกไปประมาณนี้นะครับ หรือเราสามารถบอก detail มากไปกว่านี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราพิมพ์ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ครับ อ่า ให้ทำการกดปุ่ม Copy ด้านล่างนะครับ ปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ กลับมาที่ Gemini นะครับ มา Ctrl V หรือทำการคลิกเมาส์ขวาแล้วก็กดวางลงไปนะ ลองคลิกส่งครับ ลองดูครับว่า Google Gemini ธรรมดาจะสามารถสร้างภาพให้กับเราได้หรือเปล่านะครับ อ่า วันนี้ไม่ยอม ไม่ยอมอ้อ นะครับ เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นตัว Gemini ธรรมดานะครับ ก็จะได้เฉพาะ Text Base นะครับ เท่านั้นนะ แต่จริงๆจันเคยสร้างได้นะครับ เคยสร้างได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราสลับมาเป็น Gemini Advanced นะครับ อ่า พร้อมเดิมนะ Ctrl V แล้วก็วางลงไปครับ แสดงว่าเขาแยกชัดเจนครับ ถ้าเป็น Gemini ธรรมดาเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้นะ ไม่สามารถสร้างรูปได้แล้ว แต่ก่อนสร้างได้นะครับ เราต้องสมัครไปเป็น Gemini Advanced แล้วกันนะครับ อ่า มาแล้วครับ เห็นไหม อ่า สวยงามเลย เราโอเคไหมครับ เราชอบไหมครับ สามแบบแรกที่เขาดีไซน์มาให้นะครับ ถ้าเราคิดว่าอยากยังคงใช้พร้อมที่เราสั่งการไปเดินหน้าต่อนะครับ เราก็กดสร้างเพิ่มก็ได้นะครับ เขาก็จะพยายามสร้างรูปให้อีกเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะบอกว่าเขาจะไม่หยุดสร้างให้แล้วนะครับ อ่า ลองดูสิครับ ไอเดียเรายังคงไปต่อไหมนะครับ อ่า นะครับ อ่า เขาจะบอกว่าเขาจะไม่สามารถสร้างรูปแบบนี้ให้ต่อแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนพร้อมละ เราเห็นตอนนี้เห็นแล้วประมาณ สี่ห้า แบบแล้วครับ ชอบสักแบบไหม อ่า ถ้าชอบสักแบบเราก็ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งครับ เขาก็จะเตรียมไฟล์นั้นแล้วก็ดาวน์โหลดลงมาให้กับเรานะครับ แล้วเราก็เอาไฟล์นี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองคลิกให้ดูนะครับ มาแล้วนี่นะครับนะ ก็ไปออกแบบทำร้านนู่นนี่นั่น แบบนี้ก็ดูเรียบง่ายสวยงามนะครับ ถ้าเรายังอยากว้าวต่อนะครับ อยากว้าวต่อกลับมาที่ตัว Google แปลนะครับ มีคำว่าอายาลา เอาอะไรดีครับ อลองใส่นะ จะไม่รู้ว่าเขาจะสร้างได้ไหม มีเมืองไทยอ่านะครับ อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะ อ่านะครับ ลองดูนะ จะไม่รู้ว่าเขาจะสร้างเราได้ไหมนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง เรา copy แล้วปุ๊บวางลงนะครับ อ่าลองดูครับ เขาจะออกแบบให้เรายังไงนะครับ อ่าไอเดียเดิมก็สร้างได้ต้องหลายรูปนะครับเนาะ ถ้ายังไม่ไม่ไม่ถูกใจเราไปต่อนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเพิ่มบรรยากาศความเป็นไทยเข้าไปนิดนึง สวยขึ้นนะจะว่าสวยขึ้นเนี่ยชอบรูปนี้นะครับ อ่าถ้ายังยังอยากได้อีกก็กดสร้างเพิ่มนะครับ ก็ Gemini ค่อนข้างเก่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะสร้างให้เราได้ตามแบบที่เราต้องการเลยนะ อ่า แบบนี้ก็ดูเรียบง่ายดีนะครับ สวยดีเก๋ดี อ่าสร้างต่อนะครับ อ่า เขาไม่สร้างให้ละ ถ้าไม่สร้างให้เราก็ต้องใส่พร้อมใหม่นะครับนะ เรายังคงไหลเลื่อนไอเดียไปได้เรื่อยๆนะครับ เอาจนกว่าเราถูกใจนะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่อยากไปทำร้านกาแฟของตัวเอง หรืออยากทำกิจการของตัวเอง แต่นึกไอเดียไม่ออก ทำโลโก้ไม่เป็น วาดรูปไม่เก่ง อย่ากังวลครับ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ ช่วยงานเราได้เยอะมากเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยฟรีๆนะครับนะ อ่า โอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรอยากให้อาจารย์ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไร โพสต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมีเวลาอาจารย์จะมาทำต่อให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ ขอบคุณสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในในวิดีโอคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ